เป็นข่าวที่หลายคนรอคอย ว่ามันเป็นข่าวเป็นดราม่ามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวลือเขามาเมาส์กัน ว่าพระเอกซีรีส์วายชื่อดังเหยียดเพศ ไม่ให้สาวประเภท 2 ถ่ายรูป ซึ่งจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยแจ็คพอตมันไปออกที่หนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างน้องไบรท์วชิรวิชญ์นะคะ พระเอกจากเพราะเราคู่กัน Together the Series ของเรานั่นเองค่ะ งานนี้นักข่าวสายขยี้เราต้องส่งคุณพิชกีกี เราต้องส่งตัวคนนี้นักข่าวคนนี้เขาสายแบบล้วงขยี้
ครับ
<laughs> ไปล้วงความลับมาสักนิดหนึ่งละกันนะคะว่า
ลุงขยี้
น้องไบรท์เนี่ยเคลียร์ประเด็นดราม่าสักหน่อยละกัน แล้วก็ครั้งนี้ไบรท์ออกมาเคลียร์แบบม้วนเดียวจบค่ะ เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังทั้งหมดจากน้องไบรท์กันเลยที่นี่ที่เดียวค่ะ
ผมขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรที่มันอาจจะดูทำให้ บางท่านไม่พอใจอะไรครับแต่ถ้าในส่วนตัวผมอะถ้าในประเด็นที่เรื่อง ว่าผมเหยียดเพศ ไหมอะไรเงี้ยผมว่า ไม่น่าใช่ผมนะครับ เพราะว่าผมด้วยส่วนตัวเนี่ยผมโตมากับน้าผมที่เป็นแบบนี้เหมือนกันตั้งแต่เด็กเลยคือผมคลุกคลีมานะผมเลี้ยงผมมาโดยตลอด แล้วก็ยิ่งมาทำงานที่เนี่ยครับ GMMTV
ทีมงาน
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพี่เจนนี่พี่ป๋อมแปมพี่ก๊อตจีช่างพี่ช่างแต่งหน้า หรือว่าพี่ที่ดูแลผมพี่บอยพี่ดน ก็เป็นหมดผมก็รักทุกคนก็คุยเล่นสนุกเฮฮาเราก็หยอกล้อกันปกติครับ ก็ จริง ๆ ถ้า ผมด้วยตัวผมอะผมไม่เคยเอาเพศสภาพหรืออะไรมาเป็นตัวตัดสินว่าใครเป็นคนยังไงอยู่แล้ว ผมก็จะมองทุกคนเป็นคนเท่ากันหมด แล้วก็เราก็ดูว่าอ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ เราไม่ได้เอาเพศเขาไปตัดสินว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้แล้วต้องเป็นคนแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่เคยครับ ก็กังวลมีกังวลครับ แต่ว่า ตัวเราก็รู้ของเราเองแหละ หรือคนรอบตัวพี่ๆที่ทำงานด้วยกันเขาก็ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงอะไรเงี้ย
พี่ที่แบบเราได้เคยร่วมงานอย่างพี่ๆเพศที่สามอย่างพี่เจนนี่หรือว่าอะไรเงี้ยเขาได้มาให้กำลังใจเราหรือยังไงไหมฮะตกใจกับข่าวไหมคนรอบตัว
ก็ มีคุยคุยบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ ฉันอ่านข่าวฉันนึกว่าไม่ใช่เธอนะอะไรเงี้ยแบบไม่คิดว่าจะเป็นเธอเลย เพราะว่า ก็ดีๆกันตลอดอะไรเงี้ยครับผมห่วงแฟนคลับผมอะไรเงี้ยคือมันผมก็เห็นมี feedback บางทีที่แบบแฟนคลับเขาก็มีแบบ เออพี่ไบร์ทเป็นอย่างนั้นเหรอคะหรือว่าแฟนคลับที่เขารู้ว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นห่วงผมปกป้องผมอะไรเงี้ยผมก็แบบ รู้สึกแบบกังวลอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้เขาเป็นห่วงผมกันอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่า character เราหรือ look เราที่เราอาจจะเป็นคนนิ่งๆดู cool ๆอะไรเงี้ยอ่ะอย่างที่เขาบอกกันเราดู cool ๆก็เลยดูเหมือนแบบเรากลายเป็นคนไม่แสดงอารมณ์หรือยิ้มแย้มกับคนรอบตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ครับ
เออ
ก็จะพยายาม ยิ้มแย้มให้มากขึ้นครับพี่
<laughs>
<laughs> ถ้าหน้านิ่งของผม อาจจะทำให้ใครไม่พอใจผมขอโทษไปนะที่นี้เลยนะครับ
อืมอืม
ผมไม่เคยไม่ชอบใครหรืออะไร ถ้า นั่นแหละครับ ลองเข้าทำความรู้จักกันนะครับผมอยากคุยกับทุกคนอยู่แล้วครับไม่ได้แบบจะไม่อยากคุยกับใครเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
เออ จริงๆปีนี้ไบร์ทเจอตั้งแต่เรามีชื่อเสียงจากพอเราคู่กันคือเราเจอแบบดราม่ามาตลอดอยู่แล้ว
ชีวิตครับชีวิตมันก็ต้องมี ขึ้นมีลงแต่ว่า ถ้าเรายังไม่ตายมันก็ต้องสู้ต่อไปครับพี่มันก็จะเข้มแข็งขึ้นครับหลังจากนี้ก็หวังว่าจะไม่ต้องมีเรื่องแบบนี้อีกครับ
เออยังไงก็ไม่มีแบบนี้แน่นอน
ไม่มีครับไม่มีครับ
เออ
ครับ
อ่ะกับแฟนคลับ
แฟนคลับครับก็
ยังรัก welcome welcome เดิม
รักครับรักแน่นอนครับแล้วก็ โอ้ยแฟนคลับผมนี่ก็มีทุกเพศเหมือนกันผมรักเท่ากันทุกเพศอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันหลังโควิดนะครับ
อ่ะ อือฮึ
เดี๋ยวมีอีเวนต์ได้เจอกันจุใจแน่นอนครับ
เพราะว่าจองคิวมาหมดแล้ว
ครับ
ค่ะน้องไบรท์ออกมาให้สัมภาษณ์กับดาราแลนด์ที่นี่ที่แรกเลยแล้วก็ที่เดียวเท่านั้นนะคะประเด็นดราม่าในครั้งนี้
อืม ครับ ครับ
ก็น้องไบรท์บอกว่าจะไปเหยียดสาวประเภท2อะไรคงไม่ใช่อ่ะเขาก็โตมาแล้วก็ในกับสาวประเภท2แล้วก็รวมถึงว่าในวงการเราเนี่ยสาวประเภท 2ก็เยอะมาก
อืม ครับ อืมครับ
ว่าจะเป็นทีมงานช่างแต่งหน้าพี่ช่างทำผมนะคะแล้วก็รวมถึงเพื่อนร่วมงานเนี่ยพี่ๆที่เขาร่วมงานกับน้องไบรท์เองเนี่ยก็เป็นสาวประเภท2
อืม
เท่าที่เคยร่วมงานกับน้องไบรท์น้องไบรท์ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะเหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ อืม
น้องน่ารักมากนะคะ
ครับ
ฟังจากไบรท์ไปแล้วเราวันนี้ค่ะดาราของเราก็จัดเต็มเพื่อตอกย้ำถึงประเด็นนี้นะคะเราก็เลยต่อวิดีโอคอลไปหา2ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะนั่นคือเจนนี่ปาหนันแล้วก็ฟลุกการอนนะคะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเขาได้ทำ reaction series เพราะเราคู่กันและทั้งคู่เนี่ยก็เคยร่วมงานกับน้องไบรท์มาก่อนด้วยค่ะคุณผู้ชมเราจะไปถามทั้งเจนนี่แล้วก็ฟลุกด้วยนะคะให้เขาพูดถึงหนุ่มไบรท์สักนิดหนึ่งละกันเป็นยังไงบ้างไปชมเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นท่าทีแบบนั้นจากน้องมากกว่าค่ะ
อ่าฮะจริงๆรู้จักน้องมานานแค่ไหนแล้วคะตั้งแต่น้องเข้าไปอยู่ใน GMMTV เลยปะคะ
จริง <laughs> จริงๆต้องบอกก่อนว่าเราคือปลื้มน้องตั้งแต่ก่อนน้องเข้า
เออ
GMMTV แล้วแล้วก็จนได้เจอน้องครั้งแรกน่าจะเป็น2
เออ
ปีที่แล้วจากการไป outing บริษัทกัน
ค่ะ เออ
ใช่แล้วก็เจอน้องคือเราตอนแรกคือต้องบอกว่าเวลาเราชอบใครหรือปลื้มใครเราจะไม่ค่อยเข้าหา
อ่า
ไม่ค่อยกล้าแบบพูดคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเลี่ยงเลี่ยงเราจะมีอาการเขินที่แบบพอเราเขินปุ๊บเราก็จะนิ่งๆเลยจำได้เลยว่าตอนที่เจอน้องอ่ะน้องเป็นคนเข้ามาคุยกับเราก่อนครั้งแรก
อ่า เออ อืม
น้องเป็นคนเข้ามาคุยกับเราก่อน ซึ่งน้องก็เข้ามาด้วยคำถามที่ว่า เออตัวจริงตัวจริงพี่เจนนี่สูงเหมือนกันนะครับ <laughs> เราก็แบบเฮ้ยไม่รู้หรอว่า GMMTV เขามีโมเดลด้วยน้องอ่ะพยายามเข้าหาเรามากกว่าเราเข้าหาน้องนะ
อ่าอืม เออ เออเออ
น้องมีพยายามชวนคุย เป็นคนที่พยายามชวนเราคุยแบบ
เออ
หลายหลายรอบด้วย ซึ่งเราก็ ยังงงเลยตอนเห็นข่าวว่าทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ออกมาสำหรับเรามันเป็นคนงงๆนิดนึง มันเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะซึนๆแล้วด้วยท่าทางไปอาจจะเป็นคนหน้าดุด้วยหรือเปล่าหน้าดุหน้า
อืม
พอเป็นคนนิ่งๆแล้วเป็นคนดูแบบ ดูหน้าดุอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เวลาแบบเออคนเจอแล้วพอไม่ได้พูดคุยกับไบร์ทโดยตรงแล้วอาจจะทำให้คิดว่าเออไบร์ทมีความดุมีความหยิ่งหรือเปล่าข่าวอาจจะทำให้เข้าใจในตัวน้องผิดอ่ะเรามีความรู้สึกว่าอยากให้ลองคุยหรือลองศึกษาน้องให้เยอะก่อนถึงแม้แต่ตัวเราเองตอนนี้เราจริงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้คลุกคลีกับไบร์ทมากจนรู้ลึกเนาะแต่เท่าที่ในระดับที่เราเคยเจอกันเคยร่วมงานกันเรามีความรู้สึกว่าไบร์ทเป็นคนที่
เออ
น่ารักกว่าที่เราคาดคิด
เจอพี่ไบร์ทประมาณ 4-5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมีโอกาส
แต่ก็มีการพูดคุยกับพี่ไบร์ทตลอดเวลาที่เจอ ตอนที่หนูเห็นนะคือแฟนคลับน้องๆส่งมาให้ดูตอนนี้หนูก็พยายามอ่านว่าแบบข่าวปลอมหรือข่าวจริงอะไรเงี้ยแต่ก็อ่านไปนิดหน่อยเพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าตั้งแต่เจอพี่ไบร์ทครั้งแรกแล้วก็ทุกๆครั้งที่เจอพี่ไบร์ทจะเดินเข้ามาทักแล้วก็เดินเข้ามาชวนคุยตลอด หรือล่าสุดพี่ไบร์ทไลฟ์สดอะค่ะหนูเข้าไปเม้นพี่ไบร์ทก็อ่านหนูเกือบทุกเม้นเลยก็คือเหมือน ก็ปกติเลยค่ะไม่มีแบบว่าไม่มีการแบ่งว่าเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยหนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าพี่ไบร์ทแบบหน้านิ่งหรือเปล่าคะแบบว่าอาจจะเข้ามาทักแล้วแบบหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพี่ไบร์ทเขาเป็นคนหน้าแบบขรึมๆอยู่แล้วอะ
เออ
จะดุๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่าเพราะว่าหนูว่าพี่ไบร์ทคือแบบคุยดีพูดดีแล้วก็พูดจาเพราะด้วยค่ะพูดจาสุภาพด้วยตัวจริงอะ
ใช่ อันนี้ยืนยันจากการเคยสัมภาษณ์น้องไบรท์แล้วก็น้องวินอย่างน้องไบรท์เองเนี่ยตอนมาในรายการแฉ
ครับ ครับ
อืม
เราก็เห็นด้วยกับฟลุกนะน้องเขาเป็นคนหน้านิ่งๆบุคลิกเขาขรึมๆ
เนี่ยขิง ใส่
เออว่าเคยเจอ
แต่ว่ามารายการแฉขิง
อะไรเงี้ย
อ้าวก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องก็รู้สึกว่า
เจนนี่ก็ขิง
น้องก็เห็นด้วยกับน้องฟลุกไงฟลุกก็บอกว่าน้องหน้านิ่งๆแล้วก็เป็นคนพูดเพราะอยู่แล้ว
อืม ก็มีความเป็นไปได้
ใช่
ครับ
ด้วย character คนหน้าแบบนี้อ่ะคือคนหน้านิ่งอ่ะ
ค่ะ
เออ
ดาด้าอย่างเงี้ยจะบอกดาด้าหน้านิ่งนั้นด้าทำไม่ได้ ด้าเป็นคนหน้ายิ้ม
เคยทำได้เมื่อ 8 ปีที่แล้วตอนดื้อโดนโบท็อกเยอะๆนิ่งใช่อันนี้ก็ต้องเขียนข้าง
เป็นคนยิ้มแย้ม
อันนั้นน่ะ
ใต้ว่าหัวเราะแล้วยิ้มแล้ว
หน้าร็อก
น่ารักอ่ะ
โอ้ต้องถามแฟนคลับนะ
พักเรื่องดราม่าดีกว่าว่าไงคะ
แฟนคลับก็คงจะรู้แหละว่าไบรท์เนี่ยเป็นคนยังไง
ใช่ ใช่ค่ะก็แฟนคลับน้องไบรท์นี่คือส่งมาให้กำลังใจเยอะมากค่ะดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ครับ